สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ ช่วงนี้อยู่กับคุณแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้มแน่นอนนะคะว่าเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในวงการแบดมินตันบ้านเรานะคะหลังจากที่น้องเมย์รัชนกอินทนนท์เองได้โพสต์ข้อความและล่าสุดเมื่อช่วงค่ำวันนี้โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะ จากกรณีที่น้องเมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวไทยตัดพ้อว่าตัวเองไม่ได้ไปแข่งขันแบดมินตันรายการอินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเขาเริ่มแข่งขันวันนี้เป็นวันแรกนี่นะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ทั้งๆที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บบ้านทองหยอดก็ออกมาชี้แจงบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดได้ส่งเอกสารยืนยันการเข้าร่วมการแข่งขันในทุกรายการตามกรอบเวลาที่กำหนดเช่นเดียวกับอินโดนีเซียโอเพ่นครั้งนี้แหละก็ได้ส่งเอกสารรายชื่อนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันภายใต้ขั้นตอนและกรอบเวลาตามกำหนดที่เคยปฏิบัติไปยังหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการส่งนักกีฬาจากประเทศไทยไปยังสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือว่า
รายการนี้อืม
บี ดับเบิลยู เอฟ เหมือนเช่นเดิมโดยตลอดก็คือยืนยันอะว่าเขาทำตามขั้นตอนเหมือนที่ผ่านมาทุกครั้ง
ก็ โดยปกติแล้วก็ไม่ได้คิดมองว่าใครเอ่อคือจะไม่มีชื่อน้องเมย์ต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่หลังจากได้รับแจ้งว่าไม่มีชื่อของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ในอินโดนีเซียโอเพ่นครั้งนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดของการไม่มีชื่อครั้งนี้นะครับทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็ช่วยประสานงานไปยังทาง
อืม ค่ะ
บี ดับเบิลยู เอฟ นะครับเพื่อขอเพิ่มรายชื่อรัชนกอินทนนท์เข้าแข่งขันแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากหมดเขตส่งรายชื่อตามกำหนดของ บี ดับเบิลยู เอฟ แล้วนะครับก็จะมีการพูดคุยหารือกับทางสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเพื่อหาแนวทาง ร่วมกันในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะนี้อีกมันไปผิดที่ใครล่ะเอกสาร อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะอันนี้บ้านทองหยอดยืนยันว่าทำตาม
อืม
ทุกครั้งที่เคยส่งแข่งขันนั่นหมายถึงว่าก็ประสานร่วมไปกับสมาคมในเรื่องของเอกสารโน่นนั่นนี่เรื่องของความพร้อมตัวผู้เล่นยืนยันว่าโค้ชส่งผู้เล่นไม่บาดเจ็บโน่นนั่นนี่พร้อมที่จะไป
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็อ่า
ทีเนี้ย มัน มันผิดที่แบบไหนผิดจากอะไร
นั่นน่ะสิ
ซึ่งโอเคถ้าอาจจากสมาคมอาจจะบอกว่าเอกสารตรงนี้มันมาช้าไปโน่นนั่นนี่ยังไม่รู้อ่า
อาสมาคมยังไม่ได้ออกมาชี้แจงนะคะแต่ว่าในท้ายเอกสารบ้านทองหยอดเองก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ค่ะว่าสุดท้ายนี้ทางโรงเรียนบ้านทองหยอดยินดีที่จะทำงานร่วมกับสมาคมกีฬาแบดมินตันและปฏิบัติตามข้อบังคับของสมาคมเพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยเหมือนดังเช่นที่ผ่านมาโดยตลอดอันนี้น่าสนใจคือเนื้อหาในจดหมายทั้งหมดเนี่ยในคำชี้แจงทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้ฟันธงถึงปัญหาเลยสักทีเดียวแต่ว่าก็ยังทิ้งข้อสงสัยนะคะแต่ว่าลงท้ายแบบนี้ก็ไม่ได้ที่จะแตกหักกับสมาคมเพราะฉะนั้นขออนุญาตไล่เลียงไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งอย่างที่บอกกันว่า
ยังไม่รู้ได้ครับ อืม
ขั้นแรกเลยเมรัชนกก่อน
อืม อืม
ลงโพสต์ข้อความในแฟนเพจ Facebook นะคะว่าไม่ได้ไปแข่งขันทั้งที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นพอเมรัชนก ระดับเมรัชนกลงข้อความแบบนี้
อ่า
สื่อก็เล่นข่าวว่าเพราะอะไรพอสื่อเล่นข่าวไปกระจายวงกว้าง
อ่า บ้านทองหยอดอ่า
คนก็สงสัยคนก็สงสัยกันเยอะนะคะ หลังจากนั้นบ้านทองหยอดก็ออกมาชี้แจงอย่างที่เราได้รายงานไปเมื่อสักครู่
อืม
แฟนๆแบดมินตันเองก็ตีความไปต่างๆนานานะคะดิฉันเองมีโอกาสได้คุยกับทางสมาคมกีฬาแบดมินตัน
อืม
แต่ทางสมาคมขอ off record อันนี้เราก็ต้องรักษาแหล่งข่าวด้วย
อืม
มีโอกาสได้คุยกับคนกลางที่อยู่ในวงการแบดมินตันที่คร่ำหวอดในวงการแบดมินตันแต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนในสมาคม
อ่า
เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการที่เมรัชนกไม่มีรายชื่อครั้งนี้แน่นอนมันเกิดจากปัญหาละแต่มันเป็นปัญหาที่ตรงไหนเพราะตามขั้นตอนการที่จะส่งนักกีฬาไปแข่งขันจะต้องผ่านสมาคม
ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะส่งเมลไปยัง บี ดับเบิลยู เอฟ นะคะ
อืม
เรื่องนี้คนกลางที่ว่านี่เขาบอกว่าเมเองก็ถือว่าเสียหายในเรื่องของการโดนตัดคะแนนแล้วก็เสียหายทางความรู้สึก
แล้วก็สภาพร่างกายอีกคือบางครั้งในการไปแข่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อ่าความฟิตของร่างกายที่จะไปต่อ
อืม แต่ก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะคะว่า
อ่า
ทางถ้ามันผิดพลาดที่ตรงไหนแล้วแล้วแล้วทางสมาคมถ้าสมมุติ
อืม
สมมติสมาคมผิด
อืม
แล้วบ้านทองหยอดเองได้มีการรีเช็คหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของคนกลางอันนี้ก็ละไว้
อืม อืม
มันเหมือนจะจบที่ตรงนั้นแต่มันมีคำให้สัมภาษณ์ของคุณธีรชัยวุฒิธรรมในรายการวิทยุรายการหนึ่งไปหาฟังกันเองนะคะ
อ่ะเหมือนผมฟัง
มันก็ อ่ามันก็เลยมีคำซึ่งคำให้สัมภาษณ์ของคุณของคุณธีรชัยเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการรับสารมาจากสมาคมอันนี้แหละก็ต้องไปตามต่อว่าจะเป็นอย่างไร
อ่า ทางนี้ทางนี้
แต่ที่แน่ๆล่าสุดอ่าล่าสุดได้คุยกับโค้ชเป้โค้ชเป้บอกว่าณตอนนี้ขอโฟกัสที่วิวก่อนเพราะว่ากำลังลงแข่งขันส่วนสภาพจิตใจของเมรัชนกอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามณตรงนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ
รอสมาคมอยู่นะอืม อืม คือคน คือคนทำงานอย่างโค้ชเป้ก็ต้องทำงานอะในเมื่อมันมีนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่ต้องแข่ง
อืม อ่า
อ่าก็ต้องโฟกัสกันก่อนตรงนั้นนะฮะอ่าเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าของเรื่องนี้ต่อไปนะครับ